คนหล่อทำอะไรลูก คนหล่อก็รีบไง จะรีบไปไหนล่ะ คนหล่อจะรีบไปไหนครับ คุงเขงมานี่เลย เด็กแสบทั้งหลายมานี่เลยนะ น้องค่ะ เดี๋ยวมามีทำรั้วครบแล้วมาน้องค่ะเดินไกลนะลูก มาดูพระอาทิตย์กันดีกว่าค่ะ ไป เบเบ้ เบเบ้กลับบ้านกับมามีดีกว่า ไม่ไปละลูกปะ เราไปดูกุดกูดคนโฉยดีกว่าปะ ไป คนโฉยออกมาแล้วนู่น เดินคุยกันมากระหนุ่งกระหนิงเลย กุดกูด ไปดูกุดกูดกัน ไปคนหล่อไปนู่นไป คนโฉยลงน้ำแล้วเร็วเร็วเร็วไปดูคนโฉยเร็ว ไปดูคนโฉยเร็ว ไปเร็วคนโฉยลงน้ำแล้วเร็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 ว มีไปหาคนโฉยดีกว่า คนโฉยรู้เรื่องด้วยนะ คนโฉยสวัสดีค่ะ ฟินเลยฟินเลย อืบเร็วอืบ ยังไม่มีใครตื่นมาดูพวกเราเลย คนโฉยบุยบุย คนโฉยบุยบุย มีคนดูเราแล้วหนึ่ง อันยอง น้ำฝั่งนู้นลดแล้วนะทุกคน เขาเตรียมทำนาแล้ว เขาดูดน้ำแล้ว น้องคุงขิง น้องคุงขิงมาเล่นกับกุลลัก กุลลักบอกยังไม่พร้อม คุณรักบอกว่ามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันค่ะ พี่เบ พี่เบ น้ำฝั่งนู้นลงหมดแล้วนะคะ เขาดูดน้ำเตรียมทำนากันแล้ว พอจะลงก็ลงไวไวหนุน เดี๋ยวเตรียมมีข้าวขึ้นแล้วนะคะ วันนี้ก็ได้หนาวอยู่นะคะ หนาวไม่ได้มาก หนาวแบบปกติของเราที่นี่แหละ เราหนาวทุกเช้า สวัสดีครับผมชื่อเบคอน เป็นเด็กสกปรก ทำตาดูทำตา เมื่อวันก่อนหนีไปเที่ยวมาค่ะ หนีลูกๆไปเที่ยวมา อากาศดีเหมือนกัน แล้วก็มีความสุขเหมือนกัน คือต่างที่แต่ว่าเป็นความสุขเหมือนกัน เขาเรียกว่าอะไรอะ ระหว่างทางอะมันจะไม่เหมือนที่ณปลายน้ำกับสวนนิดหนึ่ง แต่ตรงปลายทางคือความสุขเหมือนกันนะคะ คือแบบไปแล้วก็ติดใจอะ เหมือนกับหลายๆคนที่ไปเนาะแต่เรายังโชคดีกว่าหลายๆคนที่เราก็มีส่วนของเราให้ได้ฟินไปด้วยเนาะเน้นๆหลักๆไปหาคนที่เราคิดถึงเนาะ พวกพี่อีท พี่หนิง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวอีกหน่อยน้องเนยกลับมาก็จะได้ไปหาน้องเนยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นพื้นที่ที่สนุกสุขตลอดได้เหมือนกัน นอนได้ทั้งวันเลยอะ ตอนกลางวันเขาจะฟินมาก เขาจะไม่ค่อยมีแมลงเนาะ ไปอยู่ริมน้ำเลย ส่วนของเราก็จะเป็นบ้านสวนอย่างนี้แหละมีสรรพสัตว์ฮิวใจอย่างเงี้ย ได้หมดถ้าสดชื่น เมื่อคืนมีลูกค้าเกาหลี อยู่ๆฉันก็ไปดังในกลุ่มเกาหลีเฉยเลยค่ะทุกคน เมื่อคืนได้ไป เขาเรียกอะไรอะ เมื่อคืนได้ไปตอบคำถามดึกๆ ว่าแล้วเดี๋ยวขอแชร์ไปในกลุ่มเพื่อนเกาหลีแป๊บหนึ่ง สักครู่นะคะทุกคน มาแล้ว โอเค คืนนะคะ มียูทูบเบอร์เกาหลีทักมา ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเขาทักเก๋ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ได้คุยกันก็คือเขาอะอยู่เกาหลีแหละ แต่เขาอะมาไทยบ่อยมากเพื่อมาทำคอนเทนต์ แล้วก็เที่ยวหาเพื่อนคนไทย ว้าว สวยมาก ขอบคุณค่ะ จะเรียกว่าใครดีเนาะ คุณสปาชิเมนทิตี้ฮอสพิทอลนะคะ SPSY นะคะ PSY Chic Mentality Hospital ถูกไหมคะ สวยนะคะที่นี่ ยินดีต้อนรับค่ะ ก็กลับไปเรื่องพี่เกาหลีเนาะ ชื่อ ช่อง SC SM Brother นะคะ เดี๋ยวเขาจะมาทำคอนเทนต์ที่นี่นะคะกำลังนัดวันกันอยู่ มาเหมือนลูกค้าปกติเลยค่ะ ใช่สวยงามมาก ขอบคุณมากค่ะ มาซื้อพักอะไรปกติเหมือนคนอื่นเลย แต่เขาอยากมาทำคลิปแล้วก็อยากจะมาแนะนำที่เที่ยวของเราให้คนอื่นดู เขาบอกว่าเขาตามเรามานานแล้ว แต่ว่าเขายังไม่ลงตัวกับการมาเที่ยวที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งกำลังคุยกันเมื่อคืนเขาก็จะมาทำคลิปหรือเที่ยวแถวปทุมเนาะ แต่พอดีมันจังหวะไม่ตรงกัน เพราะว่าเก๋มีลูกค้าฝรั่งเศสเข้าพัก ก็เลย โอ้ ฉันกดติดตามแล้วยูทูบเบอร์คนนี้สุดยอดมาก โอ้ น่าจะตามเก๋มาจากใน ที่เก๋ไปติดตามเขาเมื่อคืนหรือเปล่า ขอบคุณค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ คือเราอะอยาก เราบอกเขาไปว่าเราอะอยากต้อนรับทุกคนเหมือนเพื่อนมาเที่ยว เหมือนญาติมาเที่ยว เพราะฉะนั้นน่ะ เก๋จะไม่ค่อยชอบรับลูกค้าซ้อน เพราะว่าเราจะดูแลไม่ทั่วถึง เราแนะนำไม่ถึงเนาะ เขาก็เข้าใจ เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวฉันไปปรับตารางแล้วก็จะพามา จะมาที่นี่ โดยที่ไม่แวะกับใครและ เขาเปลี่ยนใจเนาะ ประมาณเนี้ย แล้วคิดว่าถ้าเขามานะ มันจะสวยมากๆเลย ฝั่งนั้นข้าวขึ้นเขียวแล้วเนาะ แล้วก็เป็นอะไรที่เขาบอกเขาฝันมาก อยากจะอยู่ฟาร์มแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คงได้สนุกกันอีกเนาะ แต่เดี๋ยวหลังจากนี้ขอพอไปส่งเกาหลีกลุ่มเนี้ย <laughs> เดี๋ยวจะได้พักหน่อยนึง ก็ ยังไม่มีลูกค้าจองมาเนาะ กลับมาเล่าต่อที่สวนนิดหนึ่งเป็นฟาร์มสเตย์นะคะ ก็สามารถมาเที่ยวแบบไปกลับก็ได้ หรือว่าค้างคืนก็ได้นะคะ เราจะมีบ้านพักอยู่3หลังตรงนั้น ปัจจุบันเนี้ยก็จะเป็น ลูกค้าที่มาทำบุญเนาะ เหมือนแบบมางานบวชงานแต่งอะไรอย่างเงี้ย ก็มานอนอย่างเดียว ไม่ได้เน้นกิจกรรมมากมาย เราก็ชิลๆด้วยกันเนาะ เราก็รับได้สบายๆ แต่ถ้ามาทำกิจกรรมเนี่ย เราอยากให้ได้ความสุข ความสนุกประโยชน์นะ ความรู้เต็มๆ ก็จะต้องมีการเตรียมงาน มีการ วางแผนเนาะ ในการจะพาเที่ยวพาต้อนรับ เมื่ออาทิตย์ก่อนก็เพิ่งจบไปกับ ที่พ่อๆแม่ๆจากหาดใหญ่สงขลาปัตตานีเนาะ นั่งรถไฟขึ้นมาเที่ยวนะคะ หาเรา โดยที่เหมารถตู้จากที่เขาเที่ยวกันประจำปีละครั้งอยู่แล้วนะคะ ปีที่แล้วพ่อๆแม่ๆมา 2 วัน 1 คืน ปีนี้มา 3 วัน 2 คืนนะคะ เขาประทับใจการบริการของเราอะเขารู้ว่าเราจัดให้เขาได้หมด ก็เลยจบตรงที่พาเขาไปนอนที่เรือนสิงหนาถนะคะเพื่อนบ้านแสนดีนะ ได้ไปพักผ่อนอย่างมีความสุข ส่วนตัวเก๋อะก็พาเที่ยวนะคะ ในแบบที่พ่อแม่ชอบเนาะก็จะเป็นอยุธยานะรอบๆนี้ค่ะ ก็ ถึงไหนแล้ว แล้วก็นั่นแหละเราก็เลยมีเขาเรียกว่าถ้าอยากมาสวนนิดหนึ่งอะอยากสุขสนุกแบบไหนได้หมดนะคะ เราจะมีการคุยกันก่อนว่าคุณจะมาทำอะไร หรือถ้าอยากจะมานอนอย่างเดียวมากินก็ได้นะ เออ บอกให้ โคตรสุขอะบอกเลยนะ ก็เคยมีมาแล้วเมื่อสมัยก่อน เพราะว่าตอนนั้นเรามีอยู่ห้องเดียว แล้วตอนนั้นเขามาหน้าฝน ก็กินนอนแบบเป็นราชาเลยนะ แล้วอยากกินอะไรก็เหมือนแบบคร่าวๆ เก๋ก็จะเสกให้ประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวเก๋ไปทักทายเพิ่มเติมนะคะ คุณ PSY Chic Mentality Hospital นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์นะ ขอบคุณที่ติดตาม เดี๋ยวยังไงเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยววันนี้ขอไปโทรศัพท์กลับก่อนเมื่อกี้มีคนโทรมานะคะ ขอบคุณที่ติดตามดู Good luck บ๊ายบาย Good luck อยู่ในน้ำ ฝากติดตามด้วยนะคะ YouTube ช่องนี้นะคะ บอกเลยว่ามีความสุขทุกคลิปนะคะ บายค่ะ